โอ้โหอันนี้เท่มากครับ อันนี้เจอรถสไลด์ที่เป็นสไลด์เรโทรแต่ หัวสไลด์มันก็ดูแปลกๆ มันก็ดูเป็นโตโยต้าปีไหนครับเนี่ย โอ้โหเท่เกิน คันนี้มันรถสไลด์ปีอะไรอ่ะพี่
โอ้โห
โอ้โห นี่คือ
ก่อนผมเกิดเอง
อ่ะ 19773เลยเหรอ
73ได้มั้ง ครับประมาณนั้นครับ
อันนี้คือ
โตโยต้าไดนารุ่นที่สองครับ
ไดนารุ่นที่สอง
generation ที่สอง
ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่วะพี่ หรือว่า
เปลี่ยนแล้วเป็นอีซู
เป็นเครื่องอีซูแล้วเครื่องเดิมไม่ไหวแล้ว
ใช่เครื่องเดิมเป็นเบนซินสี่เกียร์
เบนซินสี่เกียร์
<laughs> ไม่ไหว
โอ้โหขออนุญาตดูข้างในอ่ะพี่
ได้ครับโอ้ยลกนะ งูกัดนะ
ว้าย โดนฉกแล้ว โอ้เบาะอย่างเท่
ก็เกียร์คอเดิม
อ๋อเออเท่ดีว่ะ
ครับ
โคตรเท่เลย แล้วอีซูนี่เปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรพี่มังกรทองเหรอ
มังกรทองครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขยับขึ้นเป็นดีแม็กแล้วมังกรก็ไม่ไหว
อ๋อ มังกรไม่ไหว และนี่คือวิ่งใช้งานจริงๆไหม
ใช้จริงรับจ้างจริง
รับจ้างสไลด์จริงๆ
รับจ้าง สไลด์จริงๆต้องไปดีแม็กแล้วเพราะว่า
อ๋อ ต้องเป็นดีแม็กกันเนาะ เดี๋ยวรถสมัยนี้มันหนักนะ
มันทำเวลาไม่ได้ด้วย
อ๋อ
มันอันนี้มันเป็นแบบ NA ไงไม่มีเทอร์โบ
อ๋อ
เวลาจะกดเร่งแซงอะไรมันก็จะไม่ฟุดฟิตไม่ได้
มันจะคือ
มันก็ใช่มันก็เหมือนรถบรรทุกรุ่นเก่าอะที่แบบค่อยๆแบบไล่
ค่อยๆค่อยๆไป
ใช่
แต่ถ้าเป็นดีแม็กก็
เบรกทีก็หัวเสียทีนึง
ใช้ได้อยู่
ครับถ้ามีเทอร์โบหน่อยก็ดีขึ้น
โคตรเอาอ่ะพี่ อันนี้ก็คือแชสซีมันเดิมหมดทุกอย่างเลยใช่ป่ะแต่พี่ทำถาดใหม่ถูกป่ะ
เดิมหมดครับก็มีต่อ ใช่ครับต่อไป
แล้วจริงๆอ่ะรถคันนี้มันเกิดมาเป็นรถขนส่งในยุคนั้นถูกป่ะ มันไม่ได้เกิดมาเป็นรถสไลด์ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นรถบรรทุกเป็นรถเขาเรียกรถบรรทุกเล็ก
รถบรรทุกเล็กอ๋อเพราะว่ามันมีแค่สี่ล้อ
อย่างนี้ดีกว่า ใช่เพราะ
อ๋อ
แล้วก็มันก็จะมีหกล้อเล็ก ซึ่งเป็นไซส์เนี้ยแต่หกล้อ ก่อนที่จะเป็นหกล้อยาว
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยเวลาไอ้คันนี้มันวิ่งอ่ะมันต้องจดรถบรรทุกป่ะพี่หรือมันจดยังไง
ใช่ครับปกติก็ต้องเป็น
แต่เป็นจดเป็นรถบรรทุกเล็ก
ตอนนี้รู้สึกขนส่งเขาจะปรับให้ลงมาเป็นป้ายเขียวได้แล้วถ้าสมัยก่อนมันจะเป็นป้ายใหญ่
ใช่ปะ อ๋อโอเค เออเออเออ
ป้ายใหญ่มันติดเวลา
อ๋อ
แต่นี่คือน้ำหนักมันเข้ากับรถกระบะแล้วไง
อ๋อใช่เพราะว่าคันมันเล็กแต่ผมไม่เคยเห็นเลยอะ
มันก็เลย ทำมาเลยใช่
แต่นี่คือขึ้นเรโทรมาด้วยใช่ไหมพี่
generation สอง generation แรก generation แรกจะเล็กกว่านี้อีก
generation แรกอันนี้ gen สอง
gen สองเป็นโตโยต้าไดนา gen ที่สอง
โตต้าไดนา gen ที่สอง
ครับ gen แรกนี่พอๆกับน่าจะไล่ๆช้างเหยียบไง
อ๋อและ
เล็กๆใช่
ไล่ไล่ช้างเหยียบ สมัยก่อนเขาก็ขนกันคันเล็กๆอะนะ
ใช่
พอมาสมัยนี้ก็เจอคันใหญ่ๆหมด
เจ้าของแรกนี่เป็นพ่อค้าผ้าอยู่ที่สุโขทัย
อยู่สุโขทัยอันนี้
ใช่เขาใช้วิ่ง
พี่มือสอง
ผมใช่ผมเป็นมือที่สองในเล่ม
เฮ้ย โคตรเท่
งงว่างั้นได้มาแบบงงๆว่าส่วนใหญ่รถบรรทุกอะเขาจะตัด
ตัดทำไมอ่ะ
แล้วเหลือแค่ช่วงหน้าแล้วเขาจะทำคอกไม้ เคยเห็นไหม
อ๋อเออเออเออ
ทำคอกไม้แล้วตรงนี้จะเป็นไม้หมดเลยแล้วมันจะเหลือแค่ตรงเนี้ย
เออ แต่นี่คือได้มาทั้งหัวเลย
ผมได้มาทั้งกระบะเลยจริงๆแล้วแต่กระบะถอดออกไปแล้ว
อ๋อ
เดิมมาเดิมแบบเดิมสุดแล้วครับ
โอ้โหสวยมากพี่ บอกราคาได้ไหมว่าตอนได้ได้ประมาณอะไร
ยาง ผมได้มา100,000อะตอนนั้นอะ สภาพนั้นนะ สภาพสี่เกียร์ที่แบบว่าขับแล้วเหนื่อยๆหน่อย
ขับแล้วเหนื่อยๆแสดงว่าพี่ก็เป็นคนที่ใจถึงคนหนึ่งอ่ะที่ซื้อรถ1970ราคาเป็นแสนอ่ะ
ก็ วิ่งวิ่งไปดูปุ๊บบอกเมียว่าชอบเอาก็ยกกลับบ้านเลย ตอนแรกจะขับกลับแต่ก็ไม่ไหว
<laughs> โอ้ยแล้วยกกลับนะพี่นะ
มันได้ตรงไอ้เกียร์คอด้วยแหละ ความได้ชอบความเดิมของมันแต่พอมาอยู่กับเราก็ไม่เดิมละ
ความเดิม ครับ
<laughs> เริ่ม
ตามยุคสมัย
ออกทะเล คือเราทำให้มันเน้นให้มันใช้งานได้มากกว่า
อ่า
อย่างน้อยคือ
แล้วนี่วิ่งอยู่แถวไหนอะไรไงพี่
ผมประจำการอยู่ที่ปทุมธานี
ปทุม
ในตัวเมืองเลยครับ เมื่อก่อนผมก็อยู่ตรงนวลจันทร์นี่แหละแต่ย้ายมาหนีน้ำท่วม
อืม ก็ search ว่าสไลด์ปทุมก็เจอเลยอะไรเงี้ยพี่
แจ็ครถยกแจ็ครถสไลด์เรโทร
แจ็ครถสไลด์เรโทร
ครับ หรือสไลด์ retro slide on อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ขึ้นละ
เรโทรสไลด์ออนนะขึ้นแน่นอน
ผมคิดว่านะ น่าจะมีอยู่คันเดียวในประเทศแหละ ตอนเนี้ยนะ
<laughs> จริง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 
น่าจะมีแค่คันเดียวแหละ
ไม่เคยเห็นเลย แล้วเคยวิ่งไปไกลสุดที่ไหนเนี่ยพี่คันเนี้ย
แต่จริงๆมัน เหนือสุดเชียงราย ใต้สุดยังไม่ได้ลง
อ่า
อีสานก็สกลนครแล้วเรียบร้อยอุบลแล้วเรียบร้อย
อ่าก็เรียกว่าเกือบครบแล้วแหละ
เกือบครบแล้วแหละสำหรับคันนี้นะ เพราะนี่เพิ่งเสร็จออกมาได้แค่2-3 เดือนเอง
อ๋อแล้วไปทำอะไรมาพี่แบบทำถาดทำอะไรเงี้ยหรือว่าอะไร
แล้วก็ ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ก็ซื้อมาจอด
เพิ่งเอามาวิ่งแหละเนาะ
แรกสุดเลยเนี่ยคือจะเอามาทำรถ camper
เอามาทำแล้วมันเปลี่ยนไปท่านี้ได้ไงเนี่ย
<laughs> มันซาแล้วไงเราก็เลยแบบว่า
อ๋อ
เออทำ
โอเคเอามาทำใช้งานดีกว่า
ใช่เราก็คิดว่าทำยังไงให้มันแบบว่าเราจะได้ขับรถเราทุกวัน
ก็คือทำรถสไลด์แม่งเลย
เราก็ทำมาหากินแม่งเลย <laughs> ใช้ทำมาหากินไปเลยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือรถพี่ด้วยใช่ป่ะ
ใช่เอามาขายครับ
อ๋อเอามาขายอ๋อโชว์ว่าเอ้ยมันสไลด์จริงๆด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ถ
เออ คนมัน
้า FC ที่รู้จักกันก็จะรู้ว่าแบบเออผมก็มีรถยกอีกคันหนึ่งมีเป็นรถยกดีแม็กแต่อันนี้ก็คือทำมาเสริม
อ่า ก็ปกติ
เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็request แต่สไลด์แล้วใช่ไหมรถไม่ค่อยช้ำ
ใช่ใช่ใช่
ปึ๊บปึ๊บขึ้นถาดจบเลย
เฟี้ยวมากพี่
อันนี้ก็จอดติดมืออยู่หลายเดือนแล้วเอามาขายซะหน่อยเผื่อขายได้
ครับ
อันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตดูรอบรถหน่อยพี่
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวยมาก Toyota 1970โอ้น่าจะมีแค่ คันสองคันคันเดียวในประเทศมันที่วิ่งสไลด์อยู่แล้วรถยังปี1970อยู่เนี่ย โอ้ยมันว่ะ เฮ้ยมีทะเบียนจริงนะเนี่ยเอ้ยก็เท่เลยพี่ก็ทำถาดสไลด์มาใหม่เลย อ๋อมังกรทองนี่ไง เครื่องไม่แอบตรงนี้นี่เดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนเป็นดีแม็กแล้วเดี๋ยวรู้เลย ก็ถ้าใครสนใจนะครับ รถเรโทร ต้องสไลด์โดยเรโทรนะครับก็ติดต่อพี่เขาได้ครับเรโทรสไลด์ออนเฟี้ยวแน่นอนบอกเลย